สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะอ่ะนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะครับแหมไม่เจอกันตอนเย็นนะครับ มานานมากเลยใช่ไหมนะครับ หลายคนก็เจอครูส่วนใหญ่จะเจอตอนเช้าๆนะครับ เจอตอนเช้านะครับ หรือว่าถ้าเจอตอนดึกก็จะแบบดึกไปเลยใช่ไหมดึกไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเจอครูตอนค่ำๆแบบนี้ครูก็ยังไม่เคยมาเวลาประมาณนี้นะนะครับ ก็เข้ามานะครับเรียนรู้ร่วมกันได้เนาะวันนี้เรามีหัวข้อมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับ อ่านะ สวัสดีครับ คุณนงลักษณ์นะครับ วันนี้หัวข้ออะไรนะครับ หัวข้อ เลือกฟังเสียงในหัวของเราเนี่ย หรือว่าเลือกฟังนะครับ เสียงจากคนรอบข้างดี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่แบบ เฮ้ย ฉันจะฟังเสียงในใจของฉันดีมะ ฟังเสียงหัวฉันมะนะครับ หรือว่าจะฟังเสียงจากคนรอบข้างฉันบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วฉันจะให้น้ำหนักไปทางไหนดีล่ะ เพื่อที่ฉันจะได้ลงมือทำใช่ไหมะอ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายครูครูเข้ามาได้นะครับ พิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัด หรือว่าบอกประเทศที่รับสัญญาณนะครับ แจ้งครูเข้ามานิดนึงว่าสัญญาณโอไม่โอนะครับ ได้ยินเสียงครูชัดเจนหรือเปล่า วันนี้ครูมาแบบแสกกลางมาเลยนะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ วิธีการแสกกลางของครูนะครับอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัด หรือว่าบอกประเทศที่รับสัญญาณนะครับ แจ้งครูเข้ามานิดนึงว่าสัญญาณโอไม่โอ ได้ยินเสียงครูชัดเจนหรือเปล่าเดี๋ยวได้ยินเสียงชัดแล้วก็ช่วยกันส่งพลังงานบวกๆนะครับ คนละเก้าประโยคเก้าพลังงานกันเข้ามาเนาะใครส่งมาครบเก้าประโยคเก้าพลังงานแล้วก็พิมพ์เลขเก้ารัวๆนะครับ วันนี้มาตอนใกล้ๆจะหกโมงเย็นนะครับ คุณฝนสวัสดีครับ คุณเตือนใจนะครับมาส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามาด้วยนะครับ บางคนบอกครูขายังไม่เคยเห็นลุคนี้ของครูเลยใช่ไหม <laughs> ลุคนี้นี่เป็นลุคที่มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ลุคนี้เท่าไหร่จะมา <laughs> คุณเตือนใจนะครับพลังงานที่สามฉันให้อภัยตัวเองวันนี้คุณให้อภัยตัวเอง เรียบร้อยหรือยังเป็นคนบอกครูขา หนูต้องให้อภัยตัวเองให้ไวค่ะ เพราะว่าหนูต้องใช้ชีวิตต่อไปใช่ไหมอ่า โค้ชกรวันนี้โค้ชกรเข้ามานะวันนี้คุณเอมี่จากเมืองกรุงเทพนะพิมพ์เก้าเข้ามาแล้วแล้วมีใครคันมือตอนเย็นบ้างมะคนไหนยังไม่เคยคันมือนะลองมือขึ้นมาแล้วเกาเบาๆนิดนึงครูขาหนูต้องเกามือแล้วใช่ไหมะคันมือแล้วใช่ไหมะคันมือแล้วเงินเข้าใช่ปะคันมือแล้วมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าวันนี้หัวข้อที่เรามาเรียนรู้ร่วมกันก็คือเราเนี่ยนะเราเราเลือก ฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวเราหรือว่า ฟังเสียงจากคนใกล้ตัวเราคนรอบตัวเรา บางครั้งเนี่ยในชีวิตเราอาจจะเจอเรื่องราวที่เราแบบ เราอยากจะทำนะหรือว่าเราเรากำลังจะทำอยู่ก็แล้วแต่แต่ว่าในหัวของเราเนี่ยมันก็บอกว่าเออทำไปเถอะใช่ไหมแต่คนใกล้ตัวเราก็บอกว่าเฮ้ย ทำไปหรอมันจะดีหรออย่าไปทำเลยมันไม่ success หรอกหรือไหมหรือในหัวเราบอกว่าอย่าไปทำเลยแต่คนใกล้ตัวบอกทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมสถานการณ์ที่แบบว่าฉันจะฟังเสียงใครดีอะฟังหัวใจฉันมะฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวฉันมะหรือว่าฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวใจฉันนะครับหรือว่าจะฟังเสียงจากคนใกล้ตัวฉัน อ้อฟังสิ่งไหนดีคะใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างบางคนบอกครูขาหนูเคยเจอเหตุการณ์แบบที่ครูว่านี่แหละค่ะมัน มันจะกลับตัวก็ไม่ได้ใช่ไหมจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงใช่ไหมเหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยนะครับมีใครเคยฟังบ้าง กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลิกทางใด แม่ครูไม่ได้ร้องเพลงนานเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> นะบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเออ เราจะไปทางไหนดีเนาะนะครับในหัวเราบอกว่าทำสิ่งนี้แล้วมันจะดีนะแต่ว่าทำไมมันยังไม่สำเร็จสักทีใช่ไหมสำหรับบางคนหรือระหว่างที่กำลังจะทำไปสู่ความสำเร็จนี่แหละมันก็มีความล้มเหลวเข้ามากระแทกใจตลอดใช่ไหมแล้วคนใกล้ตัวเราก็ดันเห็นเหตุการณ์ความล้มเหลวของเราตลอดตลอดเขาก็มาบอกเราว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ทางของเธอนะนะอย่าไปทำต่อเลยนะทำสิ่งใหม่เถอะนะครับเลิกเถอะนะครับใครเคยเจอแบบนี้มั้ย นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาแนะแนวนิดนึงหรือว่าเรามา เรียนรู้ร่วมกันนะครับซึ่งวิธีการที่ครูจะมาพูดหรือว่ามาบอกกันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในแต่ละสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็อยากให้ฟังเอาไปเป็นแบบข้อมูลในการตัดสินใจเดี๋ยวเผื่อเราเจอเหตุการณ์นี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราเลือกเราเลือกนะครับลอลิงเนี่ยที่จะฟังเสียงใครดีนะครับกับเหตุการณ์นั้นๆแต่ว่าบางครั้งนะครับ ถ้าเราฟังเสียงข้างในของเราจริงๆนะอันนี้ครูต้องจาก จากที่เราเจอกับตัวเองเนาะครูเป็นคนที่เป็นคนรั้นนะเป็นคนรั้นเล็กๆนะดื้อเล็กๆนะเป็นคนที่รั้นเหมือนกันรั้นเงียบนะก็คือดื้อเงียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ้าเราเชื่อเราตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วถ้าระหว่างทางนะครับที่ความเชื่อที่เรามันมีอยู่เนี่ยแล้วเรากำลังลงมือทำไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่สำเร็จทันทีนะครับอาจจะยังสำเร็จยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่ายังไม่ได้ตามที่วาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ระหว่างนั้นน่ะนะครับครูก็ยังเชื่อข้างในของครูอยู่นะต่อให้มีคนข้างๆข้างๆตัวครูคนใกล้ตัวครูเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่าทำเหอะเลิกเหอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้หรอกครูก็อาจจะเก็บมานะครับมาคิดมาพิจารณาว่า หาเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงมองเราแบบนั้นแต่ว่าพอเราหาเหตุผลได้โอเคเขายังไม่เข้าใจเราหรือเขายังไม่ไม่ไม่รู้ว่าข้างในของเราเนี่ยเราเชื่อในเป้าหมายของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าเรากำลัง เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่ออะไรครับเพื่อลงมือทำไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับหัวข้อวันนี้ นะครับบอกเลยว่าบางครั้งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับถ้าเราเลือกเลือกนะมันต้องเลือกอยู่แล้วนะครับว่าเราเลือกจะฟังใคร ฟังเสียงจากใจของเราฟังเสียงจากหัวของเราหรือว่าเลือกฟังนะครับจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเราคนที่เขามาแนะนำเราหรือว่ามาพูดกับเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าการที่คุณเลือกตัดสินใจว่าจะเชื่อสิ่งไหนไปแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะครับอย่าไปโทษใครนะว่าเอ้ยฉันเลือกทางเดินแบบนี้สมมติว่าคุณไปเชื่อคนอื่นใช่ไหมฉันเลือกทางเดินแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับพอมันเกิดผลลัพธ์ไม่ดีก็จะไปโทษคนที่แนะนำคุณอีกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะนะครับหรือว่าคุณเลือกนะครับตัดสินใจ ตามความเชื่อของตัวเองแล้วตามเสียงที่มันอยู่ในหัวของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณก็อะไรครับเกิดล้มเหลวขึ้นมาแล้วมาตีโพยตีพายโทษตัวเองเฮ้ยทำไมฉันเป็นอย่างนั้นทำไมฉันแพ้อย่างนี้ทำไมฉันไม่สำเร็จแบบนี้นะครับอันนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องยอมรับนะครับในการตัดสินใจทุกการตัดสินใจนะครับ ก่อนที่คุณเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเองหรือว่าฟังเสียงจากหัวของเราเนี่ยหรือว่าฟังเสียงแนะนำจากคนรอบข้างเนี่ยอันแรกเนี่ยคุณต้องยอมรับนะครับข้อแรกนะคุณต้องยอมรับ ทุกๆการตัดสินใจที่คุณเลือกนะครับ ข้อแรกนะครับช่วยกันพิมพ์นิดนึงต้องยอมรับ ทุกๆการตัดสินใจที่เราเลือกที่เราเลือกว่าเราจะเลือกฟังฟังเสียงจากใจของเราหรือว่าเลือกฟังจากเสียงคนที่อยู่ ใกล้ๆตัวเราที่เขามาแนะนำเราเนี่ยอันแรกเนี่ย เราต้อง ยอมรับนะครับยอมรับ ในสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วไม่ว่าผลมันจะเกิดเป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็จะยอมรับมัน นะครับแล้วอย่างที่สองเนี่ยคุณต้องเชื่อนะครับคุณต้องเชื่อเสมอว่าสิ่งที่คุณเลือกนะครับไม่ว่าผลลัพธ์มันจะดีหรือไม่ดีนะนะครับย่อมพาชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่จุดที่อะไรครับพัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนเสมอนะครับคุณต้องเชื่อนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน นะครับเลือกฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยหรือว่าในหัวในสมองคุณเนี่ยกับเลือกฟังนะครับเสียงจากคนแนะนำที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยนะครับคุณต้องเชื่อนะครับว่าทุกสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยกำลังนำพาชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่ด้านที่มันพัฒนาขึ้นกว่าเมื่อวานกว่าเมื่อหลายปีก่อนอยู่เสมอนะครับ พิมพ์ทันไหมสองข้อนะครับแล้วก็ข้อสามนะครับข้อสาม ไหนใครพิมพ์ทันบ้างบางคนบอกครูขาหนูยังส่งพลังงานบวกๆอยู่เลยนะครับส่งพลังงานบวกๆอยู่เลยไหนมีใครทันบ้างนะครับ มีใครทันไหมนะ อ่ะคุณลินนะครับต้องยอมรับนะครับทุกการตัดสินใจนะครับไม่ว่าเราจะฟังอันแรกนะครับอันแรกคุณต้องยอมรับนะครับ ทุกการตัดสินใจนะไม่ว่าคุณจะเลือกฟังเสียงที่มันอยู่ในใจของคุณน่ะคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จได้ก็จงยอมรับถ้าคุณเลือกในด้านนี้แต่ถ้าคุณนะครับเลือกฟังคนแนะนำใกล้ตัวคุณเขาบอกเลิกเถอะอย่าทำแบบนี้เลย คุณเลือกทำตามเขาไปแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดผลดีหรือผลไม่ดีแล้วก็อย่าไปโทษใครใช่ไหมแล้วข้อสองเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกทางเดินไหนนะครับจงอะไรครับยอมจงเชื่อว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในด้านบวกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอมรับนะครับต้องยอมรับก่อนเพราะว่าการเลือกในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเพราะเราเราไม่รู้หรอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ผิดใช่ไหมแต่เราเลือกไปแล้วมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกก็ได้มันไม่ได้หมดนะครับมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับอ่าแล้วแต่สถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากให้คุณ พยายามแบบทำใจเบาๆใจใสๆนะครับเวลาคุณตัดสินใจทำอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกๆก้าวเดินของคุณเนี่ยทุกๆการก้าวไปข้างหน้าทุกการลงมือทำของคุณนะมันมีความ เขาเรียกแหละมันมีปัญหามันมีอุปสรรคนะครับมันมีสิ่งที่มาคอยอะไรครับมาบั่นทอนชีวิตของคุณอยู่แล้วแหละว่าคุณจะไปต่อดีไหมว่าคุณจะลงมือทำต่อดีไหมนะครับนำทางชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่ไอ้เรื่องที่คุณต้องการจริงหรือเปล่านะครับแล้วคุณ มีวิธีการที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้นยังไงหรือว่าแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงเพื่อให้คุณก้าวข้ามนะครับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยไปสู่การลงมือทำใหม่หรือว่าลงมือทำต่อเนื่องไปเพื่อไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่ครูอยากจะฝากเอาไว้นะครับไม่ว่าเหตุการณ์ที่ จะกำลังจะเกิดหรือหรือว่ามันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้อยู่ว่าคุณต้องเลือกนะว่าคุณจะทำทำต่อตามเสียงหัวใจของคุณหรือว่าตามเสียงที่มันอยู่ในสมองคุณเนี่ยนะครับในความคิดของคุณกับเลือกนะครับที่จะลงมือทำตามคำแนะนำจากคนใกล้ตัวหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณนะครับอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะครับจงลงมือทำสิ่งนั้นน่ะตามที่คุณเชื่อแบบนั้นน่ะไปแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับข้อสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะครับเลือกเชื่อตัวเองหรือว่าเชื่อคนเชื่อคนรอบรอบข้างนะครับ ให้คุณนะครับตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำไปเลยนะครับลงมือทำอย่างเต็มกำลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ฉันจะลงมือทำอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากเอาไว้นะครับเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแน่นอนนะครับไม่คือต้องบอกนิดนึงว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมใช่ไหม ไม่ไม่อยู่กับครอบครัวก็ต้องอยู่กับสามีใช่ไหมหรือว่าอยู่กับภรรยาหรือว่าอยู่กับลูกนะครับอยู่กับคุณลุงคุณป้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกๆเหตุการณ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปพูดหรือว่าเขารู้จักเราเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะมีคำแนะนำนะครับแนะนำในด้านบวกก็ได้นะหรือว่าจะเป็นคำแนะนำหรือเป็นคำเบรกที่เราไม่ไปต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยนะครับตัดสินใจเลือกไปแล้ว ยอมรับมันไปแล้วนะครับผลมันจะเกิดยังไงก็แล้วแต่ให้เราเชื่อเสมอว่าสิ่งที่เราเลือกและตัดสินใจเนี่ยกำลังนำพาชีวิตของเรานะครับไปสู่ด้านที่ชีวิตของเราพัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนเสมอนะครับแล้วก็ตัดสินใจ ลงมือทำมันซะตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าคนรอบถ้าเราเลือกว่าเราจะฟังเสียงตัวเองนะคนรอบข้างคนรอบข้างบอกว่าอย่าทำเลยเลิกเถอะนะครับเออเปิดร้านกาแฟเนี่ยเลิกเถอะมันยังไม่ดีมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังทำอยู่นะถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ work ก็แล้วแต่นะครับก็ตัดสินใจลงมือทำทำทุกวันนะครับอย่างเต็มกำลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครูเชื่อเสมอว่า action น่ะเท่ากับ reaction รู้จักไหมกฎของนิวตันนะครูจบวิศวะมาแล้วก็จบ วิทย์คณิตมานะครับเรียนม.ปลายแล้วไปต่อวิศวะโยธาอีกเนี่ยครูเป็นสายแบบวิทยาศาสตร์จ๋าเลยนะแต่กว่าที่จะมาเข้าใจศาสตร์เรื่องจิตนะครับเรื่องการพัฒนาใจพัฒนากายเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับนิวตันเนี่ยเขาบอกว่าอะไร action เท่ากับ reaction ใช่ไหมเมื่อเมื่อคุณอะไรครับออกแรงไปเท่าไหร่ใช่ไหมก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่านั้นนะครับมันเหมือนกฎแห่งกรรมนั่นเองใช่ไหมกฎของการกระทำ law of action นะครับถ้าคุณทำความดีไปใช่ไหมผลลัพธ์ดีๆมันต้องย้อนกลับมาหาคุณใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาณบัดนาวนะเดี๋ยวนี้แต่มันจะย้อนกลับมาเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเหมือนกันนะถ้าคุณทำด้านตรงข้ามล่ะทำบ้างไม่ทำบ้างขี้เกียจบ้างอะไรบ้างหรือไม่ลงมือทำเลยนะครับผลลัพธ์ที่คุณได้มันก็จะเป็นแบบนั้นน่ะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับไม่ลงมือทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากเอาไว้นะครับว่าการที่คุณเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่มีเหตุการณ์ไหนหรอกที่จะมาทำร้ายชีวิตคุณได้ ตลอดไปนะครับก็ต้องยอมรับมันนะครับเรียนรู้เข้าใจให้อภัยปล่อยวางอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับหรือว่ากับใครก็แล้วแต่นะครับมันอยู่กับเราไม่นานนะอันนี้จำคำครูไว้ดีนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะความทุกข์หรืออุปสรรคอยู่กับเราไม่นานความสุขก็เหมือนกันนะครับความสำเร็จก็เหมือนกันมันมีจังหวะเวลาของมันเหมือนกันนะครับเมื่อมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วเนี่ยนะครับสักพักความสำเร็จนั้นก็หายไปเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในรูปแบบใหม่อีกเพราะฉะนั้นวันนี้ครูฝากเอาไว้นะสามข้อให้คุณตัดสินใจเลือกเอาว่าคุณจะเลือกฟังใครนะครับฟังเสียงที่มันอยู่ในใจของคุณฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวของคุณว่าคุณจะทำมันดีไหมคุณควรทำมันหรือเปล่านะครับหรือฟังเสียงจากคนใกล้ตัวคุณที่เขาบอกว่าทำเถอะหรือว่าเลิกทำเถอะอย่าไปทำเลยคุณเลือกเอานะครับมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทุกทางเลือกที่คุณได้เลือกไปเนี่ยกำลังเติมประสบการณ์ให้กับชีวิตของคุณทั้งหมดนั่นแหละนะครับไม่ว่าประสบการณ์นั้นมันจะทำให้คุณมีความสุขมีรอยยิ้มหรือว่าประสบการณ์นั้นอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจเศร้าใจผิดหวังไปบ้างเจ็บปวดใจไปบ้างก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันคือประสบการณ์นะครับเพื่อเติมเต็มอะไรครับให้จิตของคุณได้พัฒนาขึ้นได้เรียนรู้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆการเรียนรู้ที่มาเรียนรู้ร่วมกันและครูก็เชื่อว่าสามข้อที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้จะช่วยเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับหรือว่าเป็น ตัว support หนึ่งที่ช่วยคุณเนี่ยสามารถเลือกแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าคุณจะเลือกฟังเสียงใครระหว่างเสียงที่มันอยู่ในใจของคุณกับเสียงที่จากคนใกล้ๆตัวคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคนโชคดีที่ไหนบนโลกใบนี้คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพวกเราทุกคนนะครับ Miracle comes to you ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย see you next time นะครับมาวันนี้มากับทรงแบบเปิดเหม่งนะครับเป็นไงชอบไหมแสกกลางนะบางคนบอกครูกาครูแสกกลางมานี่ยังกับวัยรุ่นเลยค่ะใช่ไหมรุ่นไหนคะรุ่นเดอะมากๆใช่ไหมบางคนบอกครูกาครูรุ่นเดอะจังเลยอะนะครับวันนี้มาแบบ แสกกลางมากเลยนะครับถ้าแบบว่ามาแสกกลางนี่คือยังไงนะครับมาแบบเต็มๆนะครับเพิ่มพลังนะเอาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆกับการนะครับกับการใช้ชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะเข้านอนนะครับใช้ชีวิตตามเป้าหมายที่คุณต้องการแล้ว reaction ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ย้อนกลับมาก็อะไรครับตามที่คุณ action นั่นแหละ action เท่ากับ reaction นะครับทำอะไรไว้ผลลัพธ์มันก็ได้ตามนั้นน่ะสร้างเหตุแห่งความโชคดีผลลัพธ์แห่งความโชคดีก็ปรากฏสร้างเหตุแห่งความสุขผลลัพธ์ของความสุขก็ปรากฏเข้าใจตรงกันนะไปแล้วครับบ๊ายบาย see you next time.